ฟังจังหวะกูก่อน โอ้ยอีป้า
ห้าสี่สามสอง
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
เจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาโอ้ไม่ใช่ ใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่หัวใจสิเพกลมมาทันบ่คุ้มครอง กุหลาบดอก
พอแล้วเอาท่อนเดียวเอาไหม
อ่าสวัสดีค่ะอ้าวมึงนี่
ไปนะฝากเราฝากฝากก่อน
ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ มึงไม่
อ่า
มึงเงียบ
อ่า
โอเค
ทำไมล่ะป้า
เอากูก็รอจังหวะมึงอ่ะ
เอา
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะพวก
สวัสดีค่ะ เราสองคนนะคะฝากรายการกินอยู่กับปากอย่า
ค่ะ
อยู่กับปาก
โอ้ จะม่วนจะฮาจะบ้าจะอะไรก็ต้องลองดูนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะเจอกัน
ต้องรอติดตามนะคะ ค่ะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ค่ะ
จ้าสวัสดี
มึงฟังจังหวะกูก่อน โอ้ยอีป้า
ไอ้กู
เอาว่าอีสานหน่อยว่าอีสานว่าอีสาน
โอ้ย
เออ
เออ
หน่อย
เอาไหม
แล้ว
เออ
เอาไหม
มึงจะมึงจะพูดไทยทำไมล่ะ
มันจะทำไม
มึงจะเป็นมึงจะมารักอะไรตอนมึงเป็นหวัดเนี่ย
ไม่ใช่ มึงจะพูดไทยทำไม
อย่า
อะไร
แม่จะพูดไทย